ดูบอลไทยมีความสุขกันมาที่สามแห่งนี้เริ่ม battle ครับกลับมาดูเกมลีกกันบ้าง ตั้งใหม่ครับมาเนลทอมเบีย กลับมายืนเป็นเซนเตอร์ตัวหลักคู่กับเอเวอร์ตันกัปตันทีมเอเวอร์ตันทิ้งบอลยาวครับข้ามหลังลายกองหลังมาพิรพัฒน์มงย้อนกลับมาที่วันเดอร์วันเดอร์โยกเข้าขวาตัดแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหชนคานครับโอ้โห ไม่จริงออกมาไกลไปนิดนึงนะครับพีรพงศ์
ดูตรงตรงนี้ก่อนนะครับ พิรพัฒน์โขกชงกลับมาข้างหลังครับแต่งมาแรกแล้วดูจังหวะโยกหนีหายเลยครับ มีพื้นที่ยิงคือเหมือนวางเท้าจะไม่ดีนะครับ เหมือนจะลื่นเสียหลักไปหน่อยแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยโอ้โหขาดนิดเดียวโอ้โหตรงนี้ปลายมือของพีรพงษ์เลยครับ
วิธีการเล่นสูตรต่างๆ ก็ยังคงคล้ายๆนะครับ การทำงานในยุคของทางวิทมาอยู่แล้วซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกนะครับ จิตติพันธ์เปิดมาเสาแรกจะโฉบบ่งตัดหน้านะครับทางมามูด สถาพร เข้ากลางมาพลิกบอลแรกสวยนะครับซองอุยองซองอุยองเอาจับ ต่อมาไม่ดีปั๊มบวกมาเอาแล้วเข้าทางแบ็คคอกแต่ว่าจ่ายดันไปตรงทางวิ นอนปิดลูกเรียดนะครับหลังกำแพง อืมเล่นตรงนี้แบบไปเร่งจังหวะครับเฮเบอร์ตี้แล้วสุดท้ายจะยกขึ้นมา แล้วกลายเป็นทางวันเดอร์ไปฟาวครับ อย่างทันครับยัดเข้ามากลายเป็นดีครับถึงหน้าพีรพัฒน์ พีรพัฒน์ กลับมาฝากปกเก้า วันเดอร์ พิงแล้วพยายามจะข้ามไปเอ้าแล้วบอลกลายเป็นดีหรือเปล่าเข้าทางยิงหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห จังหวะบอลมาเข้าทางแบบนี้ไม่รอดครับแล้วเหมือนจะวิ่งดีใจแต่ว่าลืมตัวว่านี่คือการยิงทีมเก่าครับมามูด
ยังเก็บทรงอยู่เลยครับมามุด โดนขึ้นนำไปก่อนดูช็อตนี้ครับเตะมาฉลับแล้วกลายเป็นดีครับ ช็อตนี้ที่เหมือนจะมีเกี่ยวกันผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ มีอาจจะมีมือที่ไป โดนทางจองโฮมินเลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปยิง
ครับ อาจจะบอกว่าทางจอโคมินน่าจะเสียหลัก
ครับ
ไปก่อนแล้วด้วยนะครับ แต่เรื่องของจังหวะล้ำหน้าอะไรไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามามูสก็อยู่ในลายอยู่แล้วนะครับ วานเดอร์ไหลมาพื้นที่ว่างข้างบนครับหกเก้าตามเก็บบอลประคองไว้ก่อน ดูจังหวะเพื่อนเติมแล้วเปิดข้ามมาข้างในได้ปกแต่ สุดท้ายดีพันธ์ ฝากกลับมาเฮเบอร์ตี้เหมือนเดิม จัดขวาสนามเข้ากลางไปโอ้บอลถึงดีเลยครับซ้ายของพีรพัฒน์ซัดไกลมาติดทางฝั่งของอดิศร อดีตเพื่อนร่วมทีมชาติสิบเก้าปีนะครับ ฝากมาซีเกียรติพิงตรงนี้ไม่ดีครับเสียบอล แล้วธิติพันธ์แทงโอ้โหเหลือเลยครับพื้นที่เยอะแยะเลยครับเจอเลโอซานโตสเลโอซานโตสเจอหนึ่งหนึ่งกับทางฝั่งวันเดอร์ซัดลูกนี้ แล้วสุดท้ายรับไม่อยู่ด้วยครับพีรพงศ์
จังหวะให้มาไม่ล้ำอีกแล้วครับโอ้โหเป็น จองโฮมินที่ยืนต่ำกว่าลายเลยครับเราโยกหายมาซัดหลอกเสาแรกเลยครับ โอ้โหแต่ยังกินพีรพงษ์ไม่ได้เลยครับยืนปิดมุมเสาแรกได้ดีเลยครับ แต่บอลมันมีกระดอนพื้นหน่อยๆทำให้มันรับยากครับ เปิดดูบ้างนะครับ
เฮเบตี้มาเสาแรกเอาหัวไม่โดนอาจจะกลายเป็นตีแล้วเปล่าโอ้โห
มุมเปิดครับ เอาซ้ายมาเปิดแล้วเนี่ยครับโอ้โหคือเตะตัวแรกมันวุดไปแล้วครับมาเข้าทางเอเวอร์ตันเอง แต่งมาแรกดีครับ แล้วฮาวอลเล่นะเสียดายกดไม่ลงเลยครับ
แล้วเข้าทางเอเวอร์ตันจิ้มต่อมาบอลยังเบาเฮเบตี้แต่งแล้วป้ายไปครับให้พิรพัฒน์นชชัยยา มีพื้นที่สวนเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเป็นอดิศรพรหมรักครับเข้าตรงนี้หนักเลยโดนเหลืองครับ ไปที่พีรพงศ์อีกทีหนึ่ง เปิดข้ามฟากไปยังลึกไม่พอครับ รสวัสดิ์ให้มาเฮเบตี้โอ้โหแปดจังหวะเดียวตรงนี้สวยเลยครับเป็น killer pass หรือเปล่าเลือกแล้วยิง สองศูนย์ ไปเลยครับโดยวันเดอร์ลุยส์ครับ
นาทีสามสิบเก้าแล้วครับ บี ยู ขยับเป็น สองศูนย์ แล้วนี่คือจังหวะที่ เล่นจังหวะเดียวอีกแล้วนะครับแบงคอกวันเดอร์ง่ายๆเลย
โอ้แล้วก็ได้เห็นนะครับจังหวะบอลเล่นร่วมกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการดูจากจังหวะความผิดพลาดของหนองบัวอ้าวนี่นะครับแต่ วี เอ อาร์ ต้องเช็คนะครับตามกระบวนการ ลูกนี้นี่เหมือนลอยอยู่หรือเปล่าครับจากมุมนี้ สำหรับทางวันเดอร์ ตัวสุดท้ายยังมีนะครับยืนขนานเนี่ยครับ ก็ชัดเจนนะครับวันเดอร์อยู่เหนือกว่ากองหลังตัวสุดท้ายของหนองบัวนิดเดียวนะครับ แต่เพียงพลให้ก็แหมติดทางฝั่งของวีรพัฒน์ง่ายๆเลยวันเดอร์หนีวัฒนามาวันเดอร์ล็อกเข้าในโอ้โห เล่นลูกนี้ก็ ล่อเท้าคู่แข่งอยู่แล้วเลยครับวันเดอร์
จังหวะโยกเข้าในลูกเก่งแล้วก็เป็นใบเหลืองด้วยนะครับ
เรากลับมาครับดูเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อคู่ระหว่าง True Bangkok United ทุ่มไกลครับ ไปไม่ถึงติดทางธีรพันธ์เข้ากลางมาบอลถึงทศวรรษล็อกมาเจอทางฝั่งของบาลอสทาเดลี่ครับเข้ามาฉกไปแล้วกลายเป็นไปทำฟาวล์ครับทางทศวรรษน่าจะโดนใบเหลืองด้วย ให้มาเฮบาตี้ซ้ายครับแต่งเล่นทำชิ่งกับทางวอเดอร์ล็อกเข้ามาแล้วสุดท้ายจุดโทษครับโอ้โอ้ไปเสียเหลี่ยมซะแล้วครับทางอดิศรพรหมรักครับ
จังหวะ เนี่ยครับโอ้โห คือไปสะกิด เท้าขวานิดเดียวนะครับเนี่ยครับโอ้โหแล้วก็
เฮปตี้ก็เคี่ยวพอนะครับโดนไม่แรงถึงขนาดที่จะล้มทันทีแต่ว่าก็ลากขาทิ้งตัวได้อยู่แล้วครับก็ถือว่าฟาวล์ เอาละครับ ซ้ายเอาชัวร์เลยนะครับแบบนี้โอ้สองศูนย์ครับโดยเฮเบตี้เฟรนเดสแล้วก็เป็นประตูที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าในการเล่นบนเวทีลีกสูงสุดครับ
ถือว่ายิงได้
สถิติของตัวเองไปเรื่อยๆครับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลไทยลีก
อาจจะยิงไม่ได้มุมเท่าไหร่แต่ว่าคือไปคนละทางกับทางพีรพงษ์เลยครับ ก็รอพีรพงษ์ให้พุ่งไปก่อนด้วยครับแล้วก็เลือกยิงสวนทางเข้าไปครับ เน้นเอาชัวร์ไว้ก่อนเลยครับ เราถือว่าเก่าครับกับการที่รอพีรพงษ์ในการ
ยิงทั้งเกมตรงนี้สี่ครั้งนะครับ ยังไม่เข้ากรอบ วินฟอร์เตสซัดไก่แล้วเหินครับ ได้พุ่งวัดระยะเฉยๆครับทางฟอร์เคสการ์ด
พอเตสใส่เนี่ยมันมีติดใส่ก้อยหน่อยเลยครับทำให้มันหลุดเสาไปแบบได้ลุ้นเหมือนกัน
หมุนมาครับเสาไกลบงชงตามสู่แต่ยังติดทศวรรษครับบงอีกทีนึงเข้าทางสัตว์ลูกนี้แล้วเพิ่มโอ้โหปัดปลายมือครับโอ้ไม่ได้ครับหนองบัวเตะสกัดทิ้งครับ
โอ้ super save เลยครับในช่วง ท้ายเกมแบบนี้เลยครับตรงนี้งงครับไม่เข้าได้ไงครับโอ้ล่อเป้าแล้วครับ
แต่เช็คตรงนี้ถ้า ถ้าจะเช็คเป็นประตูเนี่ย เราสองคนก็เห็นว่ายังยังไม่ได้เข้านะครับ
ครับ
อืมสรุปว่าให้เป็นประตูนะครับ อ่า แม่แล้วเดี๋ยวเราก็เราก็ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่า
จังหวะเปิดมาครับแล้วโขกชงมาตรงนี้มันคุกคลิกแล้วครับเร็วแล้วหวดมา
ปึ๊บ โอ้โหแต่ถ้าถ้ามุมนี้นี่ก็คือควักมาจาก
โอ้โห อืม
ตาเต็มใบครับ
ครับ
โอ้โหเพราะถ้า
ถ้ามุมนี้เห็นครับ
ล้นครับล้นไปเยอะเลยต้องแล้วไม่มีดราม่าเอาอะไรครับไล่มาดันเสียวตัวจนได้รุ่งรัตน์ล้อเข้ามาหลายเอาเฮเบอร์ตี้แถมไปเลยโอ้โหปิดเกมครับแบบนี้โอ้สามหนึ่งโดยเฮเบอร์ตี้เฟร์นันเดสครับอืมเนี่ยกล้องจับมาที่โค้ชแบนเลยครับ
โอ้โหยิงสองประตูเลยเฮเบตี้ เหมาคนเดียวเลยครับเอาช่วยก่อนนะครับแบงคอกบวกสี่ครับบอลวางยาวๆมา แล้วเนี่ยโห
โอ้โหอภิสิทธิ์
อดิศรอภิสิทธิ์ไปไปเข้าผิดจังหวะแล้วครับเข้าเร็วไปหน่อย
ครับ
แล้วกลายเป็นลูกรันให้โอ้โหไหลมา
โอ้
ไม่มีใครประกบเลยครับใกล้สุดเป็นอดิศรพรหมรักนะครับยืนบังอยู่แต่ว่าโอ้โหยิงลอดขาด้วย
โอ้โห สี่ห้าคนคุณทันทัศน์ยืนอยู่กับรุ่งรัตน์คนเดียวเทไปหมดนะครับ
โอ้โห
แล้วดูครับช่องเดียว โอ้โห
ลงหมดเลยครับ ลงโทษเลยเฮเบตี้
โอ้
เหมาคนเดียวสองลูกครับ
ครับประตูที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับในไทยลีกของเฮเบตตี้ด้วย เวลายังพอมีเพิ่มมาสุดท้ายเบอร์สีเปล่าครับ จบไปเลยครับสามประตูต่อหนึ่งครับแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิชยะไปได้ครับ
แบงคอกนำก่อนนะครับจากมามูดนาทียี่สิบสองแล้วครับมาบวกลูกสอง